คือต่อให้คุณรักธรรมชาติแค่ไหนเนี่ยคุณก็ต้องมองว่าการออกแบบการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินั้น ต้องไม่มีใครถูกเบียดขับออกไป
อำนาจเหล่านั้นมันถึงจะแชร์มาให้กับ ผู้คนที่มันอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นได้จริงๆมันจึงเป็นเรื่อง make sense มากที่คนต้องลุกมาต่อสู้ ถ้าแปลตรงตัวมันมาจากสองคำใช่ไหม นิเวศวิทยา ecology เนี่ยซึ่งเขาก็สนใจในการศึกษาระบบ นิเวศที่แยกมนุษย์ออกมากับ political ก็คือความเป็นการเมืองใช่ไหมพอเอาคำสองคำนี้มันมารวมกันก็เลยเรียกเป็นภาษาไทยว่านิเวศวิทยาการเมือง ซึ่งก็คือ การสนใจ การเปลี่ยนแปลงหรือว่าสนใจความสัมพันธ์ของระบบนิเวศที่ไม่ได้แยกขาดจากความสัมพันธ์ของผู้คนแล้วก็สังคม
หลังจากสิ้นสุด ความขัดแย้งระหว่างสังคมนิยมกับเสรีนิยมในยุคสงครามเย็นประวัติศาสตร์ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือปฏิวัติวิทยาศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเอามนุษย์เป็นตัวตั้งเนาะ ก็คือมนุษย์เป็นศูนย์กลางทรัพยากรทั้งหมดมันเป็นวัตถุเป็นทรัพยากรที่มนุษย์สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่จำกัดมันก็เลยมองว่าอุดมการณ์ความคิดแบบนี้มันมีแต่จะทำลายตัวเองในอนาคตเลยอาจจะต้องมีอุดมการณ์บางอย่างขึ้นมาคานอำนาจนี้คานการทิศทางการพัฒนาแบบนี้เนี่ยทำให้อุดมการณ์ทางการเมืองเก่าเนี่ยไม่มีอุดมการณ์ไหนที่ แยกขาดจากแนวคิดเรื่องการมองเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมันกลายเป็นอุดมการณ์ที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติไปแล้ว
นิเวศวิทยาการเมืองพยายามจะบอกว่าความสัมพันธ์ของสังคมกับนิเวศหรือว่าสิ่งแวดล้อมในยุคของทุนนิยมหรือว่าอิทธิพลของการกำหนดนโยบายแบบเสรีนิยมใหม่มันเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้คนหลากหลายนะครับแล้วมัน จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับ ทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยแสดงเสียงของพวกเขาออกมาว่าเขาเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบอย่างนี้อย่างไร
มองในมิติของนิเวศวิทยาการเมืองเนาะมันมีเสาหลักอยู่ 3-4 เรื่องใหญ่ๆนะครับระบบนิเวศเนี่ยอันนี้เป็นหลักคิดเบื้องต้นที่คือเป็นความรู้เบื้องต้น101ที่คุณต้องผ่านและคุณเชื่อมันจริงๆว่าระบบนิเวศ สำคัญแล้วก็มนุษย์ไม่ใช่เป็นศูนย์กลางอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องการกระจายอำนาจก็คือมองมิติเรื่องประชาธิปไตยฐานรากหมายถึงอำนาจในการ เข้าไปจัดการหรือเข้าไปดูแลหรือเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบในการบริหารจัดการทรัพยากรมันไม่ได้เป็นของรัฐ อย่างเดียวมันต้องกระจายให้ชุมชนให้คนให้ประชาชนคือให้มนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามา ออกแบบดีไซน์หรือกระบวนการในการจัดการร่วมอันที่3คือเรื่องความเป็นธรรม คือความเป็นธรรมทางสังคม คือต่อให้คุณรักธรรมชาติแค่ไหนเนี่ยคุณก็ต้องมองว่าการออกแบบการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินั้นต้องไม่มีใครถูกเบียดขับออกไปไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยหลักที่4เนี่ยคือเป็นหลักร่วม ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมา คือมองว่ามนุษยชาติต้องเลิกฆ่ากันแล้ว มันก็เลยมองเป็นประเด็นเรื่องสันติภาพมองประเด็นเรื่องความไม่รุนแรงนั้น4หลักคิดเนี่ย <coughs> ถือว่าเป็นอุดมการณ์หลักของแนวคิดนิเวศการเมือง
มันอยู่ในท่ามกลางการเรียกร้องว่าต้องมีการกระจายอำนาจสิต้องมีการยุติอำนาจรวมศูนย์สิ นะครับอำนาจเหล่านั้นมันถึงจะแชร์มาให้กับ ผู้คนที่มันอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นได้จริงๆมันจึงเป็นเรื่อง make sense มากที่คนต้องลุกมาต่อสู้มาส่งเสียงแล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่ มีอำนาจสิ อำนาจของเราคนเดียวครอบครัวเดียวเนี่ย มันไม่พอไงมันจึงต้องชวนคนในละแวกเดียวกันคนในชุมชนท้องถิ่นเดียวกันที่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องบอกนะว่าเราเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในการที่จะขอกำหนด ความเป็นไปตรงนี้สิ
กระบวนการสิทธิชุมชนเนี่ยชัดเจนมากว่าคือกระบวนการเคลื่อนไหวนิเวศการเมืองให้รัฐธรรมนูญรับรองสิทธินี้ไม่มีพื้นที่ไหนที่จะประกาศว่าเป็นของชุมชนได้เลยภายใต้กฎหมายไทยมันยังไม่อนุญาตให้ทำอย่างนั้นได้แต่การต่อสู้ตลอดระยะเวลา30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่าชุมชนเนี่ย เวลาเขาลุกขึ้นมาจัดการจริงๆเขาทำได้ นะครับแล้วเขาดูแลจริงๆไม่ได้มีต้นทุนอะไรเยอะเพราะภูมิปัญญาที่เขามีอยู่เดิมอ่ะมันดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ในพื้นที่ฐานทรัพยากรในเขตป่าเนี่ยเขาก็ดูแลจัดการมาใช่ไหม10 ปีที่ผ่านมากรณีเกิดไฟป่าหมอกควันเนี่ยฐานสำคัญของการเข้าไปจัดการไฟป่าคือใครคือชุมชน ต้องพึ่งพาให้ชุมชนเข้าไปช่วยในการจัดการดับไฟป่าแล้วมันก็เห็น <coughs> ภาพชัดเจนว่าอำนาจในการจัดการหรือกระบวนการจัดการที่แท้จริงเนี่ยชุมชน มีความสำคัญใช่ไหมอย่างมากแต่ว่าอำนาจรัฐหรือกฎหมายรัฐไทยต่างหากที่ ไม่กระจายอำนาจนี้ไปให้ชุมชนเขาสามารถที่จะใช้อำนาจได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม แล้วก็มีงบประมาณเพียงพอที่เขาจะจัดการได้
ต้องเชื่อว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเราจำเป็นที่จะต้อง ส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้กระทั่ง คัดค้าน เราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ปัญหาเหล่านั้น มันจะเกิดขึ้นกับเราวันไหนสร้างวิธีคิดที่มันเชื่อมโยงกันในฐานะที่เราต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันกำหนดความเป็นไปของอนาคต ของเมืองอนาคตของสังคมอนาคตของระบบนิเวศทั้งหมดภายใต้การอยู่ร่วมกันในสังคมหนึ่ง
เชื่อมั่นว่าตัวเองมีอำนาจเนาะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมสิทธิ์ของเราหน้าที่ของรัฐถูกไหมสองอย่างเนี่ยมันเป็นฐานสำคัญของการเคลื่อนไปสู่การเปลี่ยนแปลงในแง่ของการจัดการทรัพยากร คือถ้าคุณตระหนักเรื่องสิทธิ์คุณก็สามารถออกมาเรียกร้องให้รัฐทำหน้าที่ได้